ขออนุญาตรีวิว ลำโพง DIY นะครับ <laughs> โชว์เสียงหน่อยสิ โอ้ DIY นะเนี่ย
กลัวติดลิขสิทธิ์ไงผมก็เลยไม่เปิด
อ๋อเปิดเพลงที่มันโจ๊ะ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 ได้ครับ ประมาณนั้นได้
เปิดตัวนี้โชว์ให้ดูครับ
ตอนนี้นะฮะ เป็นลำโพงแนว DIY นะครับ อ๋อแล้วราคาเริ่มต้นยังไงบ้างครับราคาเริ่มต้นยังไงบ้าง
ไหนครับ อ๋อจะราคาจะมีแอมขายหน้าร้านเลยมี 390ถ้าเป็นตัวเล็กก็เริ่มต้นที่250 บาทอย่างนี้ก็มีครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อ ครับผม แล้วลำโพง DIY อะครับ
ตอนนี้เหลือแต่ตัว3,900ปกติจะมี2,900 2,500อะไรเงี้ยไซส์เล็กด้วยครับ
อ๋อ อ๋อยังข้างบนนะครับ
ข้างบนถ้าเป็นตัว นี้นะครับอันนี้จะอยู่ที่8นิ้ว band pass ก็อยู่ที่7,900
7,000กว่านะ อันนี้
อันนี้เป็น 10นิ้ว10นิ้วก็อยู่ที่8,500 บาท
8,000กว่านะครับ8,000กว่าอันนี้เป็นนามบัตรใช่ไหม
8,000 ใช่ครับ
เดี๋ยวขอนิดนึงนะครับ ร้านนี้ก็เดี๋ยวแนะนำให้นะครับร้านนี้ก็เป็นลำโพงแนว DIY นะครับ มีทั้งรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่มีไมค์ด้วยนะ แล้วก็จะมี อ๋อ จะมีพวกแอมจิ๋วด้วยนะครับแอมจิ๋วตัวนี้นะครับ
อันนี้เป็นชุดฟังบ้าน
อ๋ออันนี้เป็นชุดอะไรนะ
ฟังบ้านอันนี้ฟังบ้านเราต่อแอมอย่างเดียวแล้วก็มาต่อลำโพงอย่างนี้ได้ครับ
อ๋อต่อแอม อ๋อต่อแอมจิ๋วตัวนี้นะครับ
ต่อแอมอยู่ ฟังบ้านได้
ครับผม เดี๋ยวขอโชว์เสียงหน่อย
สนับสนุนโดยลำโพงบลูทูธมิสเตอร์ซัน
นะครับ อาจจะเป็นพื้นที่นะครับ อาจจะเปิดแรงไม่ได้ เพราะว่าอยู่ในตลาดนะ สนใจยังไงเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับผม เพราะว่าวันนั้นไปรีวิวร้านหนึ่งนะ รู้สึกว่าคนให้ความสนใจเยอะมากนะลำโพงแนวDIY นะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆนะ switching นะครับ switching แล้วก็จะเป็นแอมป์พวกแอมป์ อันนี้เป็นแอมป์จิ๋วนะครับ ลำโพง DIY ต่างๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ